ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมก็มาในของแอปแจกเงิน 100 บาทนะครับผมนะแต่ว่า 100 บาทที่เขาแจกไม่สามารถทำการถอนได้ก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทนะครับผมเราเอา 100 บาทที่เขาแจกนี้ไปเล่นแล้วก็ให้ได้ 200 ถอนเข้าธนาคารได้เลยนะครับผมในของแอปนี้นะครับผมก็ เขาแจกเงินผมก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆมาทำการรับ 100 บาทนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปแล้วก็มาสมัครได้เลยนะครับผมแต่ว่าขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็วิธีในการสมัครแล้วก็วิธีในการผูกบัตรผูกธนาคารทำการถอนเงินนะครับผมนะ ในการสมัครนะครับผมก็ให้เราใส่ username ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอย่างเช่นของผมPS1 นะครับผมก็ทำการใส่ username นะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นของรหัสผ่านนะครับผมก็ให้เราตั้งรหัสผ่านของเราได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตั้งรหัสผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ให้เราตั้งเหมือนกันเลยนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ให้เขียนเอาไว้นะครับผมเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของID Line นะครับผมก็ให้เราใส่ ID Line ของเราไปเลยนะครับผมเวลาที่เราจะทำการถอนเงินไม่เข้าเราจะติดต่อไปหาเขาได้นะครับผมนะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ถ้าเราใส่เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดสมัครตอนนี้เลยนะครับผมนะพอเรากดสมัครตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปในของหน้าถัดไปกันเลยนะครับผม พอทุกคนสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมาเจอในของหน้านี้นะครับผมก็ให้เรากดคำว่ากำหนดเลยนะครับผมนะก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมกดมาแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมาโผล่หน้านี้ก็ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดเกมเลยนะครับผมนะก็ให้เรากดไปนะครับผมกดเข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็มันจะขึ้นมาหน้านี้ก็ให้เรากดไปที่ตกลงนะครับผมนะเพื่อทำการดาวน์โหลดเกมนะครับผมก็รอให้โหลดเกมก่อนนะครับผมนะโอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวโหลดเกมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งแล้วก็วิธีในการรับเงินนะครับผมนะ โอเคนะครับผมว่าพอเราได้ทำการติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยเนาะพอของทุกคนทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เรากดเปิดได้เลยนะครับผมหรือเราจะกดเลื่อนมาแล้วก็กดจากลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าของผมจะกดเปิดแล้วกันนะครับผม พอเรากดเปิดปุ๊บก็ให้เรากดไปที่ติดตั้งเลยนะครับผมนะ ก็ติดตั้งเลยนะครับผมเนาะก็จะเป็นของปักเต้งนะครับผมแอป TOT นะครับผมนะก็เขาแจกผมก็เลยมาเล่นมาแนะนำให้ทุกคนมารับนะครับผมมาเขาแจก100ผมก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนมารับ100 บาทนะครับผม นะครับผมพอเรากดเข้ามาในของแอปแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมาเจอในของหน้านี้เลยนะครับผมนะ ก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับผมพอโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ขอลบเสียงก่อนนะครับผม พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็มาในของหน้านี้นะครับก็ให้เรากดไปที่ เข้าผ่าน username นะครับผมให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ใส่ username ที่เราได้ทำการสมัครเอาไว้นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราได้ทำการตั้งเอาไว้นะครับผมนะแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมนะ พอเราได้ทำการสมัครมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเขาก็จะทำการแจกเงินมาให้เราเลย100 บาทนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ให้เรากดรับไปเลยนะครับเราก็ได้เงิน100 บาทมาฟรีๆแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังถอนไม่ได้ก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่200 บาทนะครับผมนะโอเคเราก็กดรับแล้วใช่ไหมเราก็กดตกลงเข้าไปเลยนะครับผมกดตกลงเข้าไป เราก็จะได้เงินไป100 บาทแล้วนะครับผมคือถ้าเงินเราหมดแล้วใช่ไหมเราก็สามารถติดต่อไปที่แอดมินได้ก็คือกดตรงนี้เลยนะครับผมนะก็คือไปติดต่อไปที่ LINE นะครับผมเนาะ โอเคก็กดปิดเลยนะครับผมซึ่งผมจะไม่ทำการ เล่นเกมให้ทุกคนดูแล้วกันแค่ดูนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเล่นกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของ ปุ่มอะไรต่างๆแล้วก็การถอนเงินนะครับผมนะโอเคซึ่งในของแอปนี้นะครับผมก็ถ้าเราจะทำการติดต่อแอดมินนะครับเวลาที่เราถอนเงินไม่ได้หรือว่าเราจะทำการ เติมเงิน ซื้อเหรียญมาเล่นนะครับผมเราก็สามารถติดต่อแอดมินได้ด้วยกดไลน์นะครับผมไลน์จากข้างบนนี้เลยนะครับผมนะ ไลน์เราก็สามารถไปติดต่อได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ปุ่มของขวัญนี้ก็เดี๋ยวเรากดดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคซึ่งปุ่มนี้นะครับผมก็จะเป็นของปุ่มสล็อตหรือว่า สปีดประมาณนี้นะครับผมเราก็สามารถ คือเราใช้เหรียญครับผมโดยการหมุนนะถ้าโชคดีเราก็จะได้เยอะแต่ถ้าโชคไม่ดีเราก็จะได้น้อยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับผมซึ่งผมเป็นคนดวงไม่ดีอยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูของจดหมายละกันก็คือน่าจะเป็นของขวัญนะครับผมนะหรือว่าจะมีจดหมายอะไร แล้วก็จะมีแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นของอันดับนะครับผมซึ่งเรามาดูอันดับกันนะครับผมซึ่งอันดับนะครับผม ก็ประมาณคนนี้ได้ 20,000 นะครับผม 20,000 เหรียญ 32,000 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ส่วนเรื่องในการถอนเงินในของแอปนี้นะครับผมก็ให้เรากดถอนจากตรงนี้เลยนะครับผมเงินที่เขาให้เรามา100 บาทจากตรงนี้นะครับผมก็ไม่สามารถทำการถอนได้นะครับผมนะ ถ้าเราจะทำการถอนเงินเราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยนะครับผมแต่ว่าเราไปในของการตั้งค่าก่อนนะครับผมนะการถอนเงินเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกันว่ามันต้องใส่อะไรบ้างนะครับผมไปในของการตั้งค่านะครับผม ก็สามารถทำการปิดเพลงได้นะครับผมทำการปิดเพลงนะครับแล้วก็ปิดเสียงประกอบได้นะครับผมนะถ้าจะออกจากระบบก็สามารถกดออกได้นะครับผมเนาะ โอเคเรามาในของการถอนเงินก่อนเลยนะครับผมนะการถอนเงินนะครับผมก็ให้เรากดไปที่การถอนเงินนะครับผมนะ กดเข้าไปนะ พอเรากดเข้ามาใช่ไหมเขาบอกว่าคุณยังไม่ได้ผูกบัตรธนาคารของคุณปลดผูกบัตรธนาคารของคุณก่อนนะครับผมก็ให้เราไปผูกบัตรธนาคารเลยนะครับผมซึ่งบัตรธนาคารที่เราจะทำการผูกก็คือ ให้เราเลือกธนาคารของเราที่เราจะทำการถอนเงินเข้า บัญชีธนาคารของเราเลยนะครับผมก็ให้เรากดเข้ามาแล้วก็เลือกธนาคารเลยนะครับก็จะมีธนาคารกรุงไทยไทยพาณิชย์กรุงเทพกสิกรทหารไทยกรุงศรี ก็ประมาณนี้ออมสินธนาชาตินะครับผมก็มีประมาณนี้เลยมีเยอะมากเลยนะครับผมนะ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการใส่ชื่อบัญชีก็คือชื่อผู้รับเงินนะครับผมนะถ้าผมจะรับเงินผมก็ใส่ชื่อของผมไปในของบัญชีธนาคารนะครับผมนะ พอเสร็จแล้วก็ให้เราใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับผมเวลาเขาถอนเงินเขาจึงจะใส่มันมีหมายเลขบัญชีของเรานะครับผมนะพอเราได้ทำการกรอกข้อมูลอะไรเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ยืนยันได้เลยนะครับผมนะ พอเรากดเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปในของหน้าถัดไปกันเลยนะครับผม พอเราได้ทำการกรอกข้อมูลตามที่ผมบอกเลยใช่ไหมกดยืนยันนะครับผมก็เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนครั้งหนึ่งก็คือ เราก็เขาบอกว่าส่งข้อความธนาคารแล้วไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมหาแก้ไขกด ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้านะครับผมนะก็ให้เรากดยืนยันเลยเราในโอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมถ้าเราจะมาในของข้อมูลของสมาชิกนะครับผมนะข้อมูลของสมาชิกก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ทำการใส่มันก็จะมีของเลขบัญชีเนาะก็จะน่าจะเป็นของ username นะครับผมแล้วก็ให้เราใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ให้เรากดยืนยันเลยนะครับผมนะ ในการถอนเงินนะครับผมอันนี้เป็นเมนูในการถอนเงินนะครับผมนะส่วนในการถอนเงินก็คืออันนี้คือ100 บาทที่เขาให้เรามานะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของการถอนขั้นต่ำก็คือ ตอนแรกที่ผมบอกว่าถอนขั้นต่ำ200ใช่ไหมครับผมซึ่งแอปนี้เขาเปลี่ยนมาถอนขั้นต่ำอยู่ที่500 บาทแล้วนะครับผมก็คือจำนวนที่ ต้องถอน ถอนต้องมากกว่า500 บาทนะครับผมก็คือถอนขั้นต่ำ500 บาทนะครับผมแล้วก็ถอนขั้นต่ำ500 บาทแล้วนะครับผมนะถ้าเราจะถอนก็กดจำนวนถอนก็คือตรงนี้นะครับผมจำนวนเงินที่ถอนนะครับผมก็ให้เรากดไปแล้วก็กดยืนยันได้เลยก็ทำการถอนเงินเข้าธนาคารนะครับผม อันที่เมื่อกี้ที่ผมได้ทำการบอกเอาไว้เลยนะครับผมนะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ให้ทุกคนมารับฟรีนะครับผมนะถ้าใครจะเติมยังไงต้องควรพิจารณาตัวเองก่อนนะครับผมแต่ว่ามันมีให้เรารับฟรีก็ผมก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนมารับฟรีเท่านั้นนะครับผมนะโอเคเนาะ ยังไงก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์แล้วก็กดติดตามและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ